สวัสดีครับวันนี้ก็มาที่ช่องนะครับ มาดูเครื่องนำเข้าจากญี่ปุ่นกันครับทีนี้ผมบอกเลยว่ามีแต่เครื่องสวยๆเน้นๆทุกตัวนะครับ มาดูเครื่องมิลลิ่งก่อนนะครับเดี๋ยวว่าลูกค้าฝากดูครับ
แล้ว ไอ้อย่างนี้
เนี่ยทางใต้นะควรจะซื้อต้องจากคนไปใช้นะเพราะอะไร
ตัวนี้นี่คือ
เพราะว่าเครื่องทำเฟืองมัน
มีออกนะครับ แล้วก็เดินปิด
ของพี่
เนี่ย
ซ้ายขวา เข้าออก
เหมือนกัน
ขึ้นบนลงล่างนะครับ
เขาเรียกว่าไอ้ตัวนี้เขาเรียกว่าเครื่องตั้งตัวนี้เรียกว่าเครื่องนอน
หมด
มีหลายตัวไหมพี่
เครื่องนอนเครื่องตั้ง
สเกลได้อย่างชัดทุกอย่างนะครับ
ไอ้พวกนี้สำหรับทำพวกเกียร์
นี่ก็ยังใช้ได้นะ
ได้แต่ตัวนี้ไม่ได้ มันมี
เนี่ยยังใช้ได้นะครับ ระบบทุกอย่างใช้ได้หมดจบ
อันนี้คือได้ อันนี้ได้แต่เฟืองตรง
เครื่องช่วยมาเลยนะครับ
แต่เฟืองตรงเป็นแค่
เลยเกณฑ์เนียได้คือว่า
ตัวนี้มันทำไม่ได้
เป๊ะ ทุกอย่างเลยนะครับ
เนี่ยต้องป้ายอะ
ก็ตัดสินใจก็เดี๋ยวเราจะลองให้ดูนะครับตัวนี้ เนียช่องเกณฑ์นะ
ครับ
เนียช่องเกณฑ์
แล้ว
พาไปดูชุดไฟหน่อย
ลองดูไฟนะครับ
จะมีที่ไหน
แป๊บหนึ่งนะครับ
มีอกด้วยนะครับ
อันนี้คือเกียร์ของอกด้วย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ตัวของพี่อ่ะ ยัง
โอเค
นี่
จุดไฟ
ชุดไฟ
นะครับ
สวย
คือเครื่องที่นี่ผมเคยมาซื้อนะครับก่อนหน้านี้ประมาณ5-4 ปีนะครับเคยมาซื้อไปเครื่องนึงแล้วนะครับ เครื่องที่จานที่ร้านพุ่มอยู่ตอนนี้นะครับ ตัวนี้ผมมองว่าเงินมาครับ
ได้พี่เดี๋ยวค่อยดู ได้ครับผม
ตรงมานี้หน่อยเดี๋ยวดูดิพี่เขาจะทำอะไร
เดี๋ยวพาไปดูเครื่องกลึงกันนะครับ
จะเปิดใช่ไหมครับ ไอ้ยา จะเปิด เปิดเลยเขาไม่เปิด
ตัวนี้เป็นเครื่องกลึงนะครับ เนนตุกตัว
เครื่องเล็กๆยกอยู่แล้ว
อ๋อเครื่องเล็กๆเหรอ
ยกอยู่ข้างใน
ได้ยาอีก มาดูกัน เข้าไม่ได้
ตัวนี้จะมีทั้งหมด3ตัว เนี่ย1 2 3ตัวเหมือนกัน3ตัว
มีครบถูกใช่ถูกขนาดนะครับรางคือ นี่ มัน
ลื่นไหม
ลื่น ลื่นโคตรลื่นเลย
ผมบอกเครื่องลื่นเครื่อง ลื่นมากเลย
กาพูดเลยว่าเน้นถูกตัวเลยนะครับ ตัวนี้นี่มีในตัวไหม
อะไรฮะ
นี่มีเปลี่ยนเครื่องไหมครับ
ใช่ต้องเปลี่ยน
ตัวนี้เปลี่ยนเฟืองนะครับ
ตาคิสว่าต้องเปลี่ยนมีตัวนั้นตัวเนี่ยตัวนี้ ตาคิสว่าไม่ต้องเปลี่ยน
กัน
น้อยมากเลยนานๆจะเจอสักทีนึง
เครื่องรับได้เรือไม่ตู้นะครับ แม่ตัว นี่คือตัวนี้
ตัวที่สองเนี่ย นานๆจะเจอทีนึง
นี่คือมีในตัวนะครับ
เรื่องมินไม่ต้องเปลี่ยนเครื่อง
จากเกลแรกก็ยังโอเคนะครับยังเลยยังจะได้อยู่
ยังพอดูเห็นใช่ไหม
ได้เลยเละ
ก็ถือว่าชัดชัดเลย นาฬิกาเดินไหม
นาฬิกา อาจจะต้องปรับ
ส่วนใหญ่ตัวนี้จะไม่ค่อยได้ใช้แล้วคนรุ่นใหม่มันใช้สวิตช์เดินหน้าถอยหลัง ไอ้ที่มีนี่นาฬิกานี่ส่วนใหญ่คนรุ่นเก่าใช้
ซี่ต่อตัดนะครับไม่มีในตัวนะครับ หมดครบ
นี่โลไฮ
ลงง่ายนะครับ
ช้าเร็ว
เนี่ยจริงๆเครื่องครับ ตัวนี้ก็ช่วยนะครับ
ดูตัวนี้กันตัวนี้นิ้วมิลมันเปลี่ยนเหมือนกัน
นี่ไม่ต้องเป็น
โอเวอร์สตอ
เข้าไปยังไงเนี่ย
จะดูตัวนี้ใช่ไหม ไม่ใช่มันจะชน พอแล้วครับ ผมไม่จัดแบบนี้ไม่ได้นะเพราะที่ผมไม่พอวาง
ไม่พอนะ
ต้องจัดแบบนี้
ตัวนี้เน้นเลยนะครับ
ไม่มีมาก
ลื่น
เครื่องไม้เครื่องมือก็มีนะอยากได้อะไรบอก
ไม่มีระยะฟรีเลยนะครับเนี่ย
โอ้ฟานแบบเนี้ย
ไม่มีระยะฟรีเลย
งานเป๊ะ
<laughs> ปีแน่นอน นี่ข้อแตกต่างระหว่างเครื่องญี่ปุ่นกับเครื่องไต้หวันนะครับ นี่ข้อแตกต่างเลย อ๋อเลยดูระวิทนะครับ
อืม
ตัวนี้ โหลดตัดแต่ไม่รู้นะครับมีตัวโปรตัดนะ
นาฬิกายังหมุนไหม
ไม่หมุนเลย
หมุนปะ
ไม่
ไม่หมุน แต่สเกลชัดไหม
สกิลตัวนี้ชัดอะ ระยะฟรีไม่มีเลย
สเกลชัด แน่น
เวลาเดินระวังหน่อยนะเพราะว่าไปชนโดนผมกลัวจะทับนะโดนทับ
ถ้าแบบนี้นี่คือถือว่ายังไม่อยู่ถ้าระบบตัดตึงเชื่อมมันเนี่ย
แต่ตอนเดินต้องระวัง ถ้าขยับแล้วไม่ไป คุณต้องหมุนช่วยหน่อย
ไม่ใช่
พอดีจังหวะเฟืองมันขบกันอยู่ไงต้องหมุนคอช่วยหน่อย ไม่ได้ต้องผลักมาตรงนี้ผลักตรงนี้ ต้องหมุนหน่อยต้องหมุนคอหน่อย
น่าจะเลื่อนไปเกียร์โลแล้วแหละ
พอละ ต้องกดลงแล้วดึงมาอ๋อนี่อ๋อนี่เข้าแล้วนี่
เข้าแล้ว
เข้าแล้วเหรอเข้าแล้ว คุณจะฟังเสียงใช่ไหม หรือยังไง
เดี๋ยวว่าจะลองดูกำลังเดินดูว่าตัวไหนโอเคแล้วก็เดี๋ยวจะให้ลองไฟแล้วก็เดินลองกลึงดูเลยครับ ได้ชัดเจนเลย ระหว่างตัวนี้กับตัวนี้อะไรดีกว่า
ตัวนี้กับตัวนี้ราคาต่างกันหลายหมื่นนะ
หลายหมื่นครับ
ต่างกันหลายหมื่น
ตัวนี้เท่าไหร่
นี่เท่าไหร่ฮะตัวไหน โอ้ยตัวนี้กับตัวนี้ถูกกันเยอะเลยนะ เออ สนใจปั๊มลมเหรอครับ ได้
โอเคครับเดี๋ยวจะมาตัดคลิปก่อนเดี๋ยวเราลองกันอีกทีนะครับเดี๋ยวถ่ายดูรอบๆให้ก็ดู
ถูกมากเลยแต่มันเป็นไฟญี่ปุ่นนะมันจะต้องใส่หม้อแปลงนะ ขายถูกๆไปเลย โอ้แต่เรื่อง
ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ยอดเลย